ตัวอย่างนะคะ 48 คูณ 9 นะคะ เราจะคูณนะคะในแนวตั้งโดยนำ 48 นะคะ ตั้งคูณกับ 9 นะคะ ทีนี้เราต้องตั้งหลักให้ตรงกันนะคะ เลข 8 กับเลข 9 นะคะ ซึ่งอยู่ในหลักหน่วยเราก็ต้องตั้งให้ตรงกันนะคะ จากนั้นเราจะคูณนะคะ โดยจะคูณจากหลังไปหน้า นั่นก็คือเอา 9 ไปคูณกับ 8 ก่อน แล้วค่อยไปคูณกับ 4 นะคะ เราก็จะได้คำตอบเป็นเอา 9 คูณ 8 เป็น 72 นะคะ เลข 2 นะคะ เราจะต้องใส่เลข 2 แล้วก็ทดเลข 7 โดย 2 ที่ใส่นะคะ ต้องใส่ให้ตรงกับหลักหน่วย ก็คือตรงกับเลข 9 นั่นเองนะคะ จากนั้นไปทดเลข 7 บนเลข 4 นะคะ จากนั้นเอา 9 คูณ 4 ต่อ 9 คูณ 4 เป็น 36 นะคะ รวมกับทด 7 นะคะ ก็จะได้เป็น 43 นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะได้คำตอบเป็น 432 นะคะ